สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงของคริปโตโคโคคอยอยู่กับคอยคุณจะไม่ดอยอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับปอมมีเรื่องราวจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับ เกี่ยวกับเหรียญ The Sandbox นะครับผม ตอนนี้นะครับผม The Sandbox เนี่ยเขาได้มีการ จัดกิจกรรมนะครับที่จะเปิดในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2020 นะครับ คือมันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ และเดี๋ยวให้ดูกราฟก่อนนะครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ กราฟของ The Sandbox เนี่ยได้ขึ้นแรงมากๆเลยครับ บางคนก็พากันสงสัยนะครับว่า มันจะขึ้นอีกไหมอะไรยังไงนะครับ อันนี้นะครับจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะเป็นกราฟแท่งวันเนาะเนี่ย มันทำ high ย่อลงมานิดนึงแล้วก็ทำ high ทำ high ขึ้นไปตลอดเลยดูจากเส้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในวันแรกนะครับที่ SAND เข้ามาในกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ ก็วันที่ 28 ตุลาเนาะวันแรกที่เข้ามานะครับผมวันถัดไปเนี่ยก็จะทำ high เลยนะครับ แล้วก็จะ sideway ออกข้างเล็กน้อยนะครับ แล้วในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับที่ SAND นะครับได้ประกาศนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 29 เนาะ เนี่ยตัวเกมมันก็จะประมาณนี้เป็นเกม 3D จะมีการซื้อที่ดินซื้ออะไรราคา แล้วก็จะมีเนี่ยการเข้าร่วมกิจกรรม มีรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็นี่โอ้โหอันนี้แบบ signature เลยเป็น NFT ที่จะมีการ์ดมีเสือดำอะไรแจกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ทำให้ ตัวกราฟเหรียญของ SAND นะครับ ขึ้นแรงมากๆนะครับทีนี้ ก็อันนี้จะเป็น time day นะ timeline day เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูในแบบ 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับว่า ยังจะน่าเข้าซื้ออยู่ไหมนะครับ นี่นะครับในช่วง 1 ชั่วโมงนะครับผมจากการที่ตีเส้น ดูเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ยังรู้สึกว่า มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมแต่สำหรับใครนะครับในที่นี้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ อยากจะเข้าซื้อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ปอมอยากจะแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ศึกษาด้านการลงทุนในเรื่องของ cryptocurrency ให้มากถึงมากที่สุดก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนทางด้าน cryptocurrency เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากๆ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะผันผวนสูงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าปอมเนี่ยได้เข้าซื้อไว้ในวันที่ นี่ ปอมซื้อไว้ประมาณ ช่วงวันที่ 22 เวลาช่วงแบบ ต่ำมากๆอ่ะปอมเข้าซื้อไว้อ่ะจะบอกเพื่อนๆว่าไงเดีย ก็คือเนี่ยปอมเข้าซื้อไว้ใน ราคาประมาณอยู่ที่120กว่าบาทอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเป็นแบบ4ชั่วโมงจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ก็ราคาก็จะย่อมาอยู่ประมาณที่125อะไรประมาณนี้นะครับคือสำหรับใครนะครับที่ซื้อในราคาตรงนี้นะครับก็จะแบบมีกำไรอยู่ประมาณเกือบเกือบ 100% แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทุกคนนะครับที่ ได้กำไรจากการถือเหรียญของ Sandbox ไว้นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ตัวเกมนะครับว่า ตัวเหรียญเนี่ยจะมี โอกาสที่จะขึ้นไปอีกไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์จากเกมนะครับเพราะว่าเกมตัวเนี้ย มันจะวิ่งอยู่บน Exchange ของ Ethereum แล้วในเหรียญ Sand เนี่ย มันสามารถเอาไปใช้ในตัวเกมตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทำอะไรก็ได้ในเกมอ่ะอยู่ที่ว่าตัวเกมเขาจะตั้งค่าขึ้นมาอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ feel ในเกมเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเข้ามาศึกษาเรื่องตัวเกมเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวปอมจะทิ้งลิงก์ The Sandbox ไว้ให้นะครับก็สามารถคลิกเข้ามาดูใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาศึกษากันไปเพราะว่าตัวเกมเนี่ย คือผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างเกมได้อะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนี่มาละ ก็จะเป็นแบบที่เขาซื้อขายที่ดินใน Sandbox อะไรประมาณเนี่ยครับก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ volume ทางตลาดเกี่ยวกับตลาดของเหรียญ Sandbox เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างแบบมหาศาลเลยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับก็ก่อนจะจากกันนะครับอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่าอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กับช่อง APom Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเวลาพอมีคลิปใหม่มาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ